กลับมาที่คุณเอี่ยม ตื่นเต้นไหมครับตอนนี้
พูดอะไรไม่ออก
พูดอะไรไม่ออกเลย
ดูดิ
โอ้โห
ดูพี่นุ้งนิกดิ
ฉันดีใจไม่เกี่ยวกับใครฉันอยู่คนเดียว
ใช้ทุกวิถีทางในการที่จะทำให้คู่ต่อสู้นี่เสียสมาธิ เอาล่ะมาลุ้นกับคุณเอี้ยมกันเลยสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ข้อตกลงที่บุคคลสองฝ่ายขึ้นไปกำหนดขึ้นเป็นหลักปฏิบัติถูกต้องครับ
กติกา ทำท่าพี่นุกนิกบ้าง
กติกา กลับมาที่คุณนุกนิก
ค่ะฉันเหนื่อยตายฉันอยากดีกว่า มันตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
มันตื่นเต้นใช่ไหมฮะเอาล่ะ นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วให้ดีครับ โอ้โหนี่เล่นของจริงๆด้วย
พร้อมค่ะ
นี่ มาลุ้นกับคุณนุกนิกกันเลย ห้าหมื่นสองพัน บาทแล้วนะครับต้องตอบให้ถูกเท่านั้นเพื่อที่จะยืนอยู่ต่อไปสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ รูปร่างปานกลางไม่ใหญ่ไม่เล็กไม่สูงไม่ต่ำ
สันหัน
ถูกต้องครับ
เฮ้ย
ห้าหมื่นสี่พัน บาทตอบฉะฉานรวดเร็วมาก
มันเริ่มยากแล้วอะ
กลับมาที่คุณเอี่ยม
โอ้ย
ดวลกันแบบตัวต่อตัวจริงๆเลย สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับทำหน้าที่ได้ในตัวเองมีกลไกทำหน้าที่ได้เอง
อัตโนมัติค่ะ
ถูกต้องครับอัตโนมัติครับ ห้าหมื่นหกพัน บาทครับตอนนี้ไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวการแข่งขันตอนนี้ยังไม่จบในรอบควิกราว ห้าหมื่นหกพัน บาทโอ้โหวอร์มกันทั้งสองคนเลยใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างคุณเอี้ยมและคุณนุกนิกต้องมาตามลุ้นกันต่อนะครับในช่วงหน้าครับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่ในเทปพิเศษนะครับต้อนรับปีละกาบายจับใจนะครับโอ้โหตอนนี้เหลือสองนักษัตรแล้วนะครับคุณเอี้ยมตัวแทนของปี
ปีเถาะกระต่ายค่ะ
ปีเถาะกระต่ายกับคุณนุกนิกปี
ปีเสือค่ะ
ปีขานปีเสือนะครับ
ปีนี้กระต่ายจะกินเสือนะคะ
อุ้ย
อุ้ย
บอเซียกับใต้โตสมิธหมานี่ไม่ใช่มากินอย่างไรค่ะ
โอ้ยฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท่านผู้ชมหลายคนแปลไม่ทันแปลว่า
ฟังไม่รู้เรื่องเลยอะไรอ่ะ
เอ่อคือจะบอกว่ากระต่ายเนี่ยตัวเล็กๆเท่าแมทหมาแมทสุนัขอะค่ะจะมากิน
เดี๋ยวแมทแมทคืออะไรคะ
แมทคือคล้ายๆกับเห็บอะค่ะที่อยู่บนหัวอุ้ยที่อยู่บนสุนัขอะค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะจะมากินไม่ได้เพราะว่าเสือตัวใหญ่กว่า
โอ้โห ตอนนี้ต้องตอบถูกเท่านั้นนะครับเพราะถ้าคุณตอบผิดอีกฝ่ายหนึ่งจะได้เงินกลับบ้านทันทีและตอนนี้สะสมอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน บาท
โอ้
คุณนุกนิกบอกโหเลย ถ้าได้นี่จะเอาไปทำอะไรคุณนุกนิก
ดิฉันบอกเลยว่าถ้าเกิดดิฉันได้เงินห้าหมื่นกว่าบาทนี้ถ้าเกิดดิฉันได้ในครั้งนี้ดิฉันจะไปทำบุญถวายสังฆทานเก้าวัด
หกพันบาท
หมดเลยเหรอคะ
ได้ได้ค่ะทำบุญได้ค่ะ
อ่า จะเอาไปทำบุญตั้งใจดี แต่จะได้หรือไม่อยู่ที่ตัวคุณเองแล้วครับ โอ้โห เสียงอะไรฮะเนี่ยเมื่อกี้
อ๋อเสียงหายใจไม่ใช่ไม่ใช่เสียงนะคะ
อ๋อ เสียงหายใจ
ค่ะ